New Toyota Yaris Cross โฉมใหม่คันนี้ไม่ธรรมดานะครับ ดีไซน์ใหม่ เพิ่มลูกเล่น สวยยิ่งขึ้นไปใหญ่เลยครับ ห้องโดยสารขนาด สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ล้ำสุดด้วยไฟ แอล อี ดี แบบ Sequential แล้วตัวรถก็ยังมีหลายสีให้เลือกด้วยครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พื้นที่เก็บของภายในรถจุใจมากยิ่งขึ้นอีกครับ หน้าจอดิจิตอลคมชัดสูง มีระบบขับ สี่ ระบบช่วยลงเขาก็มีมาให้ด้วยครับ ดีไซน์รถเร้าใจ ทำให้อยากเป็นเจ้าของคันนี้สุดๆไปเลย แล้วรถคันนี้นะครับ ยังมาด้วยระบบที่เป็นไฮบริด ประหยัดพลังงานได้มากขึ้นเยอะเลยครับ สวยงามสง่าเท่สุดๆไปเลยครับ แล้วก็พร้อมที่จะลุยไปได้ทุกสถานการณ์อีกด้วย เพราะว่ามีระบบขับสี่นั่นเอง ว้าว ให้ระบบแปรผันตามคันหน้าแบบ Stop and Go มาให้ด้วยนะครับ เจ๋งไปเลยครับ หน้าจอขนาด เก้า นิ้ว พร้อมกับ Toyota Smart Connect ระบบเช็คลมยางผ่านหน้าจอง่ายๆก็มีมาให้ด้วย อันนี้เจ๋ง มี Heads Up Display มองทางพร้อมกับข้อมูลที่จำเป็นง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องหันไปมองจอเลยนะครับ Wireless Charger เขาก็มีมาให้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบเอ็ด เจ๋งสุดๆไปเลยไหมล่ะครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ